เต็งเต็งตัวเอง ทงเนี่ยทงเนี่ยเต็งเต็งตัวเองเต็งเต็งตัวเองเต็งตัวเองเต็ง
ครับ
เต็งตัวเองเต็งเต็งเต็ง เต็งตัวเองเต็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 งตรงซ้ายสองที เต็ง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  นั่นล่ะเต็ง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 
แล้วไงต่อครับ
นั่นล่ะต้องอย่างนั้น
แล้วก็
นั่นแหละอย่างนี้บางทีนะมันบางทีก็ซ้ายเยอะบางทีก็ขวาเยอะมันต้อง เต็ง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  นั่นละซอยไปเลย นั่นแหละ เต็งเต็งเต็ง
ก็หักไงครับ
เต็ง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  นั่นละ เอาอย่างนั้นดีฝ่า ใช้มือเนี่ย เต็งตัวเองเต็งตัวเองเต็งเต็งเต็ง
ครับ
เดี๋ยว มันสั้นไหมวะสั้น
งั้นก็ต้องเอาตั้งแต่
นี่เอางี้เดี๋ยวแต่
ตือ
เนี่ยแต่ตือโตตี โต อี ตรี พอแค่นี้นะขอเครื่องรับเลย หนึ่งอย่างนี้ดีฝ่า นะอย่างนี้ดีฝ่า
ครับ
หรือว่าถ้า
ตือ
ลองเลย เอาละพอ รู้สึกว่าจะดีไหมไม่ดีไหม
ครับ
นะ
ชอบเลย
มันจะเนื้อเกินไป แต่เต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  อย่างนี้ยังดีฝ่านะ
ดีกว่า
ถ้า ไม่สวยนะ ลองดิ
ตือ
นึกเล่นให้มันหน่อยเลยแต่ตีตีตรีตรี ตรีอะไร ตีตรี ตรี ถ้าจะใครนี่ขยี้สองชั้นแต่ตีตรี ตรี ตรี ตรีขยี้สองชั้น ตีตรีตรีเอามาลองดู ถ้าเติม แต่ตีตรี อี นิด อีกนิด เตร นะ
เนี่ยต้องทำแนวอะไรอ่ะ
เอาอย่างนี้หน่อยได้ไหม แล้ว
อ๋อครับ
แต่ละนาดเนี่ย
ได้
เต็ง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 
ไอ้ตัวนี้ไม่
เนี่ย
มึงค่อยเอาตรงไหนวะ
เนี่ย เบิงเบิง
พวกเราเอาหน่อยดิ
เบิง สมมติว่า
มึงโยนอะตรงไหน อะไรนะครับครู
ขยี้
มันไปนี่เลย
อ๋อ
มันไม่ได้มี
ก็อันนั้นมันเป็นของหางมันไม่ได้หัวมันเป็นหาง
มันเขาเรียกอะเพราะว่า
อ๋อ
มันทำให้หยุดนิ่งอะไรนะมันนิ่งได้
มันเป็นหาง มันเป็นหางไม่ใช่หัว
เตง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 นั่นแหละนั่นแหละ เขาไม่ใช่สะเดาะหรอก นั่นแหละ
สมมติแล้วมันมีไหม
<laughs> ลองซ้อมดูหน่อยได้ไหมถ้าจะตีเที่ยวเดียวก็ต้องไปเลย
แสดงว่า ลูกเราไม่รอด พี่ตีเขาเถียงว่าลูกเขาไม่แตก
อ่ะ
ไม่แตกก็หลุด
อัด
อันนี้ขาดนะ ของขาด
ดันไปตี
มันได้ไม่ตายหรอก
เอาดีแล้วล่ะพออันไหนไม่แม่นนะมันจะแบบ
เห็นไหมอ่ะ
นิ่งนะ มันจะมีสมาธิและเพลง
ประโยคนี้อ่ะ